เอียงออกมาเนี่ยนะหลาเลย
ทีมงานเทพนม
พอตันแต่เดี๋ยวเบิ่งน้ำเด้ออาจจะปล่อยลงไปเด้อเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งฐานบุญน้ำถอยละถอย ข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาปลอดภัยโป๊ะเพิ่ม เทพพนมสองโดยนายสุรัตน์นางกันธิยาดาชัยแสงนำมาจุดสวยถวาย พระธาตุดอนกลางไปงานจนโชคดี3 2 1ไป เอาเทพพนมไป หมุนจะตั้งเลยนะครับ สวยงาม ดันโตเขา หลังฟ้า เทพพนมสอง โอ้บังไฟหน่อยเศร้าจุดนะครับมันจะเสียตาวันนี้นี้ละ เอา เห็นโตมากนะครับเห็นควันลางๆ โอ้ โยกโยกโยก งาสุดแล้วสมควรแก่เวลา เปิดหัวไฟรุนแรงเลยนะครับแล้วก็วาง เทพพนมสอง ปลดเลยนะครับ แล้วกาปลายหางสวนขอบคุณขอบปากเลยกัน โอ้ยน่าเสียดายนะครับ ปลดแล้วก็ปลายหางเลยกัน ปลายหางสวนขอบคุณขอบปากลงมาเลย40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ น่าเสียดายนะครับเทพพนม
ข้างหน้า
ขออนุญาตด้วยกันเด้อ
ครับข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาปลอดภัยพวกจากกัน
บังไฟพร้อมคนพร้อมตะขาบทองเตียนดอนกรอยหมู่แปดผลงานจงโชคดี3 2 1ไป ไปเบิดไป เอ้ย เบิ่งตอนขึ้นกับราคา อย่าเป่าเงี้ยหนุ่ยเบิ่งตอนลง เบิ่งตอนลงเบิด นี่เลย เข้าหลังทางตะเวนเลยนะครับ ตะขาบทองบวกเสียหนุ่ยดอนกรอยควันลางๆโยกติดเรียบร้อย จุละหลัง ตะเกียบปุ่น หลุมเข้าไป เป็นลงไฟเผาหน่อยๆเด้อเบิร์ดเด้อ เผาแล้วหน่อยๆแล้วพุทธแล้วก็วางเลยนะครับ หางดี โยกเบาๆวนเบาๆไหลย้อนกลับมาหาพี่น้องนะครับตรงตำแหน่งฝาพื้นเดียว
ข้ามซ้ายข้ามขวาข้างหน้าข้างหลัง ปลอดภัยสุข
เทพเวลาสองโดยนายสุรัตน์นางกันติยดาให้จะแสงน้ำเขาขอให้งาน จงโชคดี3 2 1ไป ไปลูกมา กันติยาดาชัยแสง แปดเรียง พอจูพอโจ ล่างออกเดินออก เดินออก โยกออก โยกได้แล้วนะครับ ลากไปล่างฟ้า ตัวนี้แหละตัวที่ได้เพิ่ม มาปานีพันมา เป็นหูที่ดันๆนะครับ เอาหนาๆ โชว์พลังป่า วันยังคิดมาโปรยปลาย รอระบบเผาเทพนมสอง เอาไฟเลี่ยมได้นะครับ รอควันดับดันเทพนมนะครับเป็นบังไฟดีเผาดันนะครับ บังไฟดีเผาดัน เอาเทียบเวลาโอ้ย
เทียบเวลาตัวค่ะเทียบเวลาด้วย
ว่าจะเทียบพนมพนม 110คะแนนท่านนะ ดูกันไปก่อนดูกันไป
ฐานสองกำลังตกแต่งครับผม นี่ โอ้โห เป็นยังไง ไม่ดี อันนั้นน้องผม
นี่เลย
อยู่ต่อครับ
บ่ได้ไปเลย ไปดูนี่ มีแต่ไปเลยอยู่บ้าน นี่ก็ นี่ไปเทื่อนี่มานี่
ซุปเปอร์เฮง 88 ใช่ เป็นผู้นำเขานะครับ
46 มา 46 มา 46 มา
สูง
นี่กันบ่เข้าอะไร
ลงกับซ่า ลงไปใช้เวลาหลาย ซุปเปอร์เฮง 88
36 มา 36 36 36
สาม สอง หนึ่ง ไป ออกตัวนุ่มนิ่มบ่หมุนนะครับ ออกตัวบ่หมุนนะครับ 88 โน้มโต ซุปเปอร์เฮง 88 ไปทางปลายไม่สูง โน้มตัวไหลนะครับ ไหล โยกติดแล้วนะครับ 50 วิ ลากไปลากไป หัวไฟเยี่ยม ระบบเผาไหม้ ไฟลุกท่วมบั้งเลยครับ ซุปเปอร์เฮง 88 องศา องศาแบบนี้ต้องเอาความเบามาสู้เท่านั้นนะครับ ต้องเบาสถานเดียวท่าน ซุปเปอร์เฮง 88 ท้ายนำเข้า กันไปลุ้นกันไป ฟังเวลาจากจุดเวลาไปนำนะครับ ซุปเปอร์เฮง 88 เป็นบั้งไฟเผาหลายเด้อ โอ้ บั้งไฟบั้งนี้นะครับ เผาหลาย ควันยังติดตลอด
กำลังขึ้นฐานครับผม
เวลาตอนนี้นะครับ 100 ครับ 8 คะแนนครับ ครับ ชัดเจนแล้วนะครับ ฝากหาเสียงนะครับ จำนวนที่แจ้ง ที่ตำแหน่งหางนะครับ อีกหนึ่งว่าสิลงมา กระทบปากขาวๆก่อนผมนะพี่น้องก่อนผมจะกระทบกันใต้มือเด้อ
กระรอกน้อย
200 คะแนนผ่านไป ต้นเลข50 60นะครับพี่น้อง250 260นะครับ เป็นเบื้องต้นด้วยกันเด้อเพราะว่าของไฟมันไหลเลือกนะครับ ซุปเปอร์เฮง78
200เด้อ 200
จุดปากขาวลงมาจะมีปากขาวๆก่อนตันจะลงตรงช่องงามพอดีพี่น้อง ตั้งไปไม่สูงน้ำนะครับที่ขอเสียเปรียบ230ผ่านไป60ไป300พี่น้อง อย่างพี่อย่างน้องนะครับ กดให้ได้ซ้ำนั้นเพราะว่าบังไฟไปตั้งไปไม่สูง สั่งไปเลยด้วยกันเด้อ กระต่ายน้อย ขอบคุณเจนบอยนำทีมงานกระต่ายน้อย ร่วมจุดประวัติสวยถวายในงานบุญประเพณีสงน้ำของบ้านดอนกลางตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยโสธรประจำปี67ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆกระต่ายน้อยเจน้ำอ้อยไปงานจงโชคดี3 2 1ไป ออกตายสอง ไป อีกนิดเดียว
ว่าแล้วเราเสียมาเฮ็ดอีกนี่
ไปได้นะครับ ต่างตะเวนเลย
เอาของเอ็ไพ่เนี่ยที่ว่าเราเสียอย่างมันกลาง
โยกออกเบียนออก
แต่ว่าเราจะไพ่นี่ปีกายที่ว่าได้ที่หนึ่ง450 440 50
เจน้ำอ้อยกระต่ายน้อย
ก็ยังจำได้เลยเนาะกระต่ายน้อย
หางว่าง
กระต่ายน้อยนี่มันเป็นกระรอกนี่กระต่ายนี่แต่เด็กใส่เสียสีพูด
หัวไฟเยี่ยม ฟันยังติดมาโปรยปลาย มาหน่อยสำเร็จติดตามครับหางดี ถึงจะออกไหมนะครับกระต่ายน้อย ออกในช่วง กลางๆประเพณี หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ส่วนตัวขอหลังป่าขาวแจ้งไป ลงบอกไกล ไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ พัฒนาได้หลาย ไกรทอง สจป. ให้งานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ตามเขา ผู้เดินตามเขา ดี ดีเลย โยกออกเดินออก เตรียมตัวพลังฟ้า
ขึ้นเบียร์เลย เส้นอย่างตาย
ฟ้าไหลตกนะครับ แต่ถือว่าองศาเราที่สร้างดีนะครับ ตลอดทีมงานทราบพัฒนาไปหลายๆ เทพพนม 3 คุณแม่ขอบคุณ ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป เบา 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 โอ้ ปล่อยแตกแตกเลยนะครับ โยกออก เบียดออก เออ โยกวางหลังฟ้า ดันตัวขลังฟ้านะครับ ในจังหวะสุดท้าย เทพพนมของคุณแม่กอบคุณนะครับ